สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาฉีดปุ๋ยค่ะ ระเบิดหัวค่ะ นี่ ความชื้นยังมีด้วยค่ะพุ่น หมอกค่ะหมอก นี่ ถ้าฉีดแล้วแฮ่งมีหมอกแบบนี้แฮ่งดีเด้ค่ะ ถ้าเราได้ฉีด ฉีดฮอร์โมน ฉีดปุ๋ยตอนที่มีหมอกแบบนี้ ดีหลายค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เหลือมแมบแมบ อืม ถือแดดยังชัดเจนค่ะ นี่ หมอกยังมี ถ้าช่วงใดที่เราฉีดฮอร์โมนทางใบ โดยที่มีหมอกแบบนี้ ดีค่ะ นี่ อัปเดตมัน สามเดือนกับ ยี่สิบห้า กับสิบ สิบสองมื้อ สิบสามมื้อค่ะ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวตาจะฉีดให้เบิ่งค่ะ ฮอร์โมนมื้อนี้เป็นฮอร์โมนสูตรผสมค่ะ แล้วก็มีใส่ระเบิดหัวพร้อมค่ะ แต่คือตันจะบ่ทิ้งเทคนิคเนาะค่ะ เทคนิคของตันคือ ตันจะบ่ทิ้งฮอร์โมน สิบห้าห้าห้าค่ะ เพราะว่าให้มันบำรุงต้นพร้อม ตันต้องการให้ต้นให้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็บำรุงหัวไปโตก็เลยต้องเพิ่ม มันครบสามเดือนแล้วเนาะค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เข้าไปค่ะ นี่หมอกได้นี่ค่ะ หมอกก็มีแดดออกแล้วค่ะ ตอนนี้ตันมาฉีดเป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งค่ะ เพราะตันเพิ่งมีเวลามาฉีดค่ะ เราฉีดก่อนเก้าโมงนะคะ นี่เบิ่งนำกันไปเรื่อยค่ะ